พวกมนุษย์คิดว่า ภริยา ของลูกชาย เศรษฐี พวกเราใน กรุงตักกะศิลายัง ไม่มี เราทั้งหลาย จักบอกให้ท่านอีกทั้ง รางวัลใหญ่อาจยัง จักมีแก่พวกเรา พากันไปเรียนว่า นางแก้วตาโฉมเฉลา พวกผมได้นำเอา มาเพื่อท่าน เสร็จแล้วแล ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปท.2 จังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวันเวลา 7:30 น.ถึง 8 นาฬิกา ตอนนี้ก็ขอต้อนรับ FC ตัวจริง <laughs> วนโยมประเสริฐเสริมสุข นมัสการครับ วันนี้ออกรายการดึกนะครับโอ้ใช่ใช่ เพราะว่า วันนี้ ตอนเย็นไป ตอน เนี่ย ไปเดินจงกรม วันนี้มันแดดดีตอนนี้ยังมีอยู่ตอนนี้ยังมีแดดอยู่ นี่ ที่นี่ตอนนี้ก็กำลังบ่าย 4:30 บ่าย 4:30เมื่อกี้เนี่ยตอนบ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมง 3 โมง ก็เลยไปออกไปเดิน เนี่ย รอบเจดีย์ แล้วก็เดินในบริเวณวัด อากาศดีมากไปรับแสงแดดเอาวิตามินดี <laughs> เอาวิตามินดีซะหน่อยวันนี้ เอาแดดดีเหลือเกิน กรุงเทพร้อนมากโอ้ ที่นี่ไม่ถึงกับร้อน นะไม่ถึงกับร้อน4 องศาอยู่4 องศา เซลเซียสนะ แล้วก็ นี่ก็จะ ต่ำลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆอีกละ -2 เดี๋ยวคืนนี้ -2 เห็นกรุงเทพมี เมื่อตอนเช้าโยม เดี๋ยวก่อน พี่เนติรายงานมา จาก เขตราชบุรณะ <laughs> จากเขตราชบุรณะ อะไร30 องศาใช่ไหมกรุงเทพร้อนมากนะ30 องศา ช่วง 16 ถึง 20 มีนาคมนี้ มีพายุมากครับ แล้วอากาศจะเย็นลงอีก16 ก็วันนี้10ก็วันนี้16นะฮะวันนี้16 ถึง 20 16 ถึง 20อ๋อ ก็ต้องระวังหน่อยระวังหน่อย ลมมากเนี่ยอันตราย <laughs> ละโมทนา โมทนา <coughs> ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ เนื้อหาสาระ ของธรรมะกันเลย ต่อจากเมื่อวาน ก็เล่ามาถึงตอนที่ ลูกชายของเศรษฐี เห็นพระเถระ สวยงาม ผิวพรรณเหมือนทองคำ คือ มหากัจจายนะ มหากัจจายนะผิวเหมือนทองคำเลยคิดว่าน่าจะเป็น ภรรยาของเรา อ๋อคุณโยมบอกว่าทางอีสานฝนตก หลังคาปลิวโอ้ หลายหลังครับโอ้นั่นว่าแล้วพายุนี่เวลามันเข้าแล้วมันอันตรายนะ มันอันตรายมาก เอาใจช่วยเอาใจช่วย สู้กับ ธรรมชาติ ที่โหดร้าย <laughs> ลม น้ำนะไฟสามอย่างนี่เนี่ย สามอย่าง โอ้เห็นไฟไหม้ที่อเมริกาก็น่าตกใจเหมือนกัน ลูกเห็บตกด้วยครับโอ้ ลูกเห็บตกนี่ก็โอ้อันตรายนะ หัวแตกนะ ใครไปอยู่กลางแจ้งโดนลูกเห็บเนี่ยหัวแตกเลย <laughs> นี่ทางภาคอีสานเนาะโอ้ดูดี สาธุสาธุได้ทราบเหตุการณ์บ้านเมือง ก็ ทางตะวันตกเนี่ยทาง เยอรมันอเมริกานี่ก็มี เหตุร้ายอยู่เรื่อยเหมือนกันนะ มีเหตุร้ายอยู่เรื่อยเหมือนกันเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ <coughs> เรามาถึง ตัวเองก็ มากลายเป็นเพศหญิงเลย แค่คิดเท่านั้นเองนะ โอ้อานุภาพ พระมหาเถระพระขีณาสพนี่โอ้แรงมากนะ เพศชายกลายเป็นเพศหญิง เลยโดดลงยานน้อย เดินไปตามถนนหายไปเลย แล้วก็ถนนนั้นมันมุ่งไปทางกรุงตักกศิลาเนี่ย แล้วเดินตาม เกวียนของพ่อค้าทั้งหลาย คนงานของเศรษฐี เมืองตักกศิลาที่นำ สินค้ามาขาย เดินไปเดินไปเหนื่อย ก็ เอาแหวนให้ พ่อค้าทั้งหลายขอนั่งเกวียนไปด้วย ขอให้ที่นั่ง ให้แหวนไปหนึ่งวง <laughs> แหวนที่ติดมือไป ระดับเศรษฐีเนี่ยนะ แต่ว่าเป็นกลายเป็นผู้หญิงพอไปถึง เมืองในเมือง มนุษย์ทั้งหลายที่ พาไปนั่นก็คิดว่าลูกชายของเศรษฐีเราเนี่ย ในเมืองตักกศิลาเนี่ยนะมันไม่มี ยังไม่มีภรรยา เราจะนำไปเสนอ เพื่อจะได้ รางวัลว่างั้นนะโอ้ โห เพื่อจะได้รางวัล เนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ เนี่ย ดำเนินการต่อ <laughs> อันนี้ป่าหน้าธรรมะเอาไว้ บอกว่าเอามาให้แล้วเงี้ย พวกมนุษย์คิดว่าภริยาของลูกชาย เศรษฐีพวกเราในกรุงตักกะศิลายัง ไม่มีเราทั้งหลายจักบอกให้ท่าน อีกทั้งรางวัลใหญ่อาจยังจักมีแก่พวกเรา <laughs> พากันไปเรียนว่านางแก้วตาโฉมเฉลา พวกผมได้นำเอามาเพื่อท่านเสร็จแล้วแลว่างั้นนะ <laughs> หลังจากนั้นลูกชายของเศรษฐีในกรุงตักกศิลานี่ก็ ให้เรียกนางมา โอ้ปรากฏว่าดูรูปร่าง หน้าตาสะสวยงดงาม วัยก็พอดีกับตนว่างั้นนะ เอาก็เป็น รุ่นราวคราวเดียวกันเป็นลูกเศรษฐีเหมือนกันรุ่นราวคราวเดียวกัน เห็นนางก็เหมาะนะเห็นว่านางเหมาะ กับวัยของตนรูปร่างสวยงามน่าพึงใจ มีความรัก มีความรักเกิดขึ้น จึงได้ ทำไว้ในเรือนของตนก็คือได้ รับเป็นภรรยา รับเป็นภรรยาไว้ในบ้านเลยบ้านของเศรษฐีกรุงตักกศิลา <coughs> คราวนี้ มีเหตุผลมีหลักการในทางศาสนาบอกว่า จริงอยู่พวกผู้ชายชื่อว่าไม่เคยกลับเป็นผู้หญิง หรือพวกผู้หญิงไม่เคยกลับเป็นผู้ชาย ย่อมไม่มีนะ ไม่ยัง มันมีมาแล้วในอดีต มันมีมาแล้วแม้แต่ในปัจจุบันก็จะมีในอนาคตก็จะมีวะนะ ผู้หญิงกลายเป็นผู้ชายผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าพวกผู้ชายประพฤติล่วงใน ภริยาทั้งหลายของชนอื่น ทำกาละแล้วไม่ในนรกสิ้นแสนปีเป็นอันมาก เป็นสิ้นแสนปีเป็นอันมาก เมื่อกลับมาสู่ชาติมนุษย์ ย่อมถึงภาวะเป็นผู้หญิง สิ้น100อัตภาพก็มี สิ้น100อัตภาพก็มี โอ้เดี๋ยว อ๋อมันขยับ <laughs> มันขยับตกใจนึกว่ามี FC เข้ามา <laughs> บางที ออกจากพ้นโทษในนรกแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เนี่ย ผู้ชายนี่ก็ กลับได้เพศเป็นผู้หญิงเพราะว่า ประพฤติผิดในประเวณี ในเรื่องของกาเมสุมิจฉาจาร กาเมสุมิจฉาจารเนี่ยกลับมาแล้วก็ กลายเป็นผู้หญิง100ชาติ100ชาติก็มี ผู้หญิง ที่พ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยพอมาเกิด กลับเป็นผู้ชายอย่างนี้ก็มี เป็นผู้ชายอย่างนี้ก็มี อีก เป็นร้อยร้อยชาติเหมือนกัน ถึงพระอานนทเถระ นะ ผู้เป็นอริยสาวกมีบารมีบำเพ็ญมาแล้วตั้งแสนกัปท่องเที่ยวอยู่ใน สงสาร ในโลกสงสาร ในอัตภาพหนึ่ง ได้บังเกิดในตระกูลช่างทอง ทำ ปัทะ ทำประทากรรม ใหม่ในนรกแล้ว ก็คือเป็น ปรทากรรมก็คือเป็น ได้รับการ ทรมานอยู่ในนรก เพราะว่าเขา เกิดในตระกูลช่างทองแล้วก็ทำผิด เมียคนอื่น ทำผิดใน ภรรยาของคนอื่น ปร ทารกรรมนี่นะ ก็คือ ไปทำผิดเป็นชู้กับเมียของคนอื่น เสร็จแล้วก็ไปไหม้ในนรก ไปตกไหม้ในนรกผลกรรม ที่ยังเหลือได้กลับมาเป็นหญิง บำเลอเท้าแห่งชายใน14อัตภาพโน ท่านพระอานนท์พุทธอุปถากเรานี่นะ อานนท์พุทธอุปถาก14อัตภาพก็คือ14ครั้งเกิดมา14ครั้งก็ได้เป็น หญิงบำเลอชาย บำเลอเท้าชาย14อัตภาพถึงการ ถอนพืช ใน7อัตภาพ ถอนพืชใน7อัตภาพ ส่วนหญิงทั้งหลายทำบุญ ทั้งชายทั้งหลายมีทานเป็นต้น คลายความพอใจในความเป็นหญิง ก็ตั้งจิตว่า บุญของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอจงเป็นไปเพื่อกลับ ได้อัตภาพเป็นผู้ชาย ทำกาละแล้วย่อมกลับ ได้อัตภาพเป็นชาย อันนี้ด้วยอานุภาพแห่งการ ทำบุญ การทำบุญสุนทานและตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ได้เป็นชาย ก็ได้ พอเกิดใหม่พอตายไปแล้วเกิดใหม่ก็ จากผู้หญิงก็ได้ร่างเป็นผู้ชายกลายเป็นผู้ชายได้ อันนี้เป็นพวกผู้หญิง พวกผู้หญิงที่มีผัวดังเทวดา ย่อมกลับได้อัตภาพเป็นชาย แม้ด้วยอำนาจแห่งการปรนนิบัติ ในสามีเหมือนกันนะ คือผู้หญิง ได้สามีแล้วแล้วก็ได้แต่ได้สามีที่ รูปหล่อ รูปร่างที่ หน้าตาดีหล่อเหลาเอาการเนี่ยนะ จิตใจก็ฝักใฝ่ ใน ทำให้ตัวเองเนี่ยหลงไหลอยากจะเป็นผู้ชายบ้างเนี่ยพอตายไป กลับมาเกิดใหม่ได้อัตภาพเป็นผู้ชายมา <laughs> ได้เป็นผู้ชายเรื่องนี้เคยเล่ามาหลายครั้งในเรื่องของพระพุทธเจ้าเราเองนี่แหละ นะพระพุทธเจ้าเราเองนี่แหละโดยอานุภาพแห่งการตั้งจิตอธิษฐานนะ เคยเล่าหลายครั้งแล้ว <laughs> พระพุทธเจ้าเนี่ยแหละ ที่เป็นผู้หญิงก่อน เสร็จแล้วก็ อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยพี่ชายเป็น นะพระปัจเจกพุทธเจ้าคือเป็น กษัตริย์นะ สละราชสมบัติออกไปตนเองก็ได้เป็นกษัตรีเป็นกษัตริย์ผู้หญิง เป็นกษัตรี ก็ ไปอธิษฐาน เป็น ได้เป็นผู้หญิงอยู่อีก500 ชาติหลังจากนั้นก็ได้ร่างเป็นผู้ชายเลย เนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เดิมเป็นผู้หญิงเนี่ย เดิมเป็นผู้หญิง พอมาได้ร่างเป็นผู้ชายแล้วก็ เป็นที่พอใจ เป็นที่พอใจก็ จน ปรินิพพานเลยเป็นผู้ชายจนปรินิพพานทุกชาติทุกชาติทุกชาติมา ส่วนลูกชายเศรษฐีนี้ ยังจิตให้เกิดขึ้นในพระเถระ โดยไม่แยบคาย จึงกลับได้ ภาวะเป็นหญิง ในอัตภาพนี้ทันที อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ที่เล่าเมื่อวานเพียงแค่คิดเท่านั้น คิดว่าโอ้นี่ผิวพรรณสวยงาม สรีระ ภรรยาของเราน่าจะมีผิวพรรณอย่างนี้เนี่ยคิดแค่นี้ ตอนแรกคิดว่าโอ้น่าจะเป็นภรรยาของเรา คืออยากได้ ว่าจะเป็นภรรยาของเราอยากได้เป็นภรรยาของเรา คิดแค่นี้ก็ กลับเป็นผู้หญิงเลยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเลย เนี่ยดังที่ เนี่ย เสร็จแล้วก็นางก็ตั้งครรภ์ เนี่ยได้ สามีเป็นลูกชายของเศรษฐีแล้วก็ ตั้งครรภ์ เพราะอาศัยการอยู่ร่วมกับลูกชายเศรษฐีในตักกศิลา โดยการล่วงไป10 เดือน นางได้บุตรคนหนึ่ง ในเวลาที่บุตรของนางเดินได้ ก็ได้บุตรแม้อีกคนหนึ่งโอ้ได้2 คนเลย ประมาณอายุประมาณ2 ขวบ ก็ได้ลูกอีกคนหนึ่ง โดยอาการอย่างนี้บุตรของนาง จึงมี4 คนโอ้2 ปี 2 ปี 2 ปี หลังจากที่แต่งงานใน10 เดือนเนี่ย ก็ตีว่าเป็น1 ปี10 เดือน 10 เดือนได้ลูกมาคนหนึ่งจากนี้ไปอีก10 เดือนอีก1 ปีตีเป็น1 ปี 1 ปี4 คน4 ปี 4 ปีได้บุตรอีก4 คน บุตรอยู่ในท้อง2 คน คือในท้อง2 คนในเมืองตักกศิลา โอ้เดี๋ยว บุตร2 คนแรกผู้เกิด เพราะอาศัยเธอใน โสไลยนคร ในโสไลยนคร ในการนั้น ลูกชายของเศรษฐีผู้เป็นสหายของนาง ไปสู่กรุงตักกศิลา อ๋อเพื่อนเก่า ของเพื่อนเก่าที่ จำได้ไหมที่ไปอาบน้ำอ่ะที่พากันไปอาบน้ำอ่ะ แล้วก็คนนั้นก็พากันไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ ตัวเองก็หายไปเนี่ย เสร็จแล้ว พากันทำบุญสุนทานให้แล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> คิดว่าตายแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้ละแต่ทั้งญาติพี่น้องตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ แต่ตอนนี้ พอได้ บุตร ได้บุตร นะได้บุตร4 คนแล้วเนี่ย เพื่อน ที่จะไปอาบน้ำด้วยกันนะ ไปเมือง ตักกศิลานะไปเมืองตักกศิลา นั่งบนยานน้อยอันมีความสุขเข้าไปสู่พระนคร เอายานน้อยไปอีกละ เอาเกวียนไป500เล่มเอาไปขายของ เอาของไปขายแต่ตัวเองก็นั่งเกวียนเข้าไป ขณะนั้นนางเปิดหน้าต่าง บนพื้นปราสาทชั้นบน ยืนดูระหว่าง ถนน เห็นสหายนั้นจำเขาได้แม่นยำ <laughs> ตัวเอง ไปเป็นลูกสะใภ้ของเศรษฐีอยู่ในเมืองเปิดปราสาทมา โอ้อยู่บนปราสาทอย่างดีเลยโอ้เป็นมหาเศรษฐีนะ พอ มองลงไปถนนก็เห็น สหายของตัวเองที่จะไปอาบน้ำด้วยกันจำได้แม่นยำเหมือนกันนะ <laughs> จำได้แม่นยำ <laughs> เอาเกวียนมาตั้ง500เล่ม สิ่งของมาขายจึงส่งสาวใช้ให้ไปเชิญเขามาแล้ว ให้นั่งบนพื้นมี